สวัสดีครับเพื่อนๆสำหรับ วันนี้ก็วันอังคารนะครับ วันอังคารที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้ก็มาอัปเดตให้ดูนะครับ ที่ลงคลิปไปคราวก่อนเกี่ยวกับกล้วยนะฮะการทำกล้วยน้ำว้าเกรดพรีเมียมและการ ปลูกกล้วยน้ำว้าแบบ high density farming จะทำยังไงนี่ฮะ เครือที่ท่านกำลังเห็นอยู่นี้นะครับดูนะครับกล้วยนี้ยังไม่ถึงกำหนดตัดนะครับอายุ เก้าสิบวันประมาณนะเราจะกำหนดตัดประมาณสี่พฤศจิแต่ว่าพอดีญาติที่มาจากทางกรุงเทพเห็นเลย อยากได้ก็เลยจะฝากก่อนจะให้เขาก่อนนะครับแต่ก็แก่นะฮะแต่ว่าก็ยังไม่แก่จัด นะครับ นะครับเพื่อนๆให้ดูนี่ฮะการทำกล้วยน้ำว้าเกรดพรีเมียมเกรดส่งออกนะฮะ โดยการเอาบริหารจัดการกล้วยไข่ส่งออกหรือกล้วยหอมทองส่งออกเนี่ย มาทำในกล้วยน้ำว้านะครับ นี่ให้ดูเครือนี้นะครับเครือนี้มีทั้งหมด นะครับหนึ่งสองสามสี่ หกหวีนะครับ ก็เอ่อเพราะว่าช่วงนั้นยังไม่สมบูรณ์มากหวีหนึ่งประมาณสิบหกลูกนะครับส่วนเครือนี้ มีทั้งหมด สี่หวีนะครับเพราะว่าต้นเล็กเห็นไหมฮะ เพราะว่าช่วงนั้นมันแล้งแล้วก็ ต้นที่มาปลูกยังไม่ได้บำรุงอะไรมากมายแต่จะให้ดูว่าลูกการแต่ง เนี้ยเราเอาไว้สองลูกอย่างเงี้ยนะครับที่ว่าคอนเซปต์นับได้เท่าไหร่รวมดินเตา ได้เท่าไหร่ลบสามนี่ฮะ แล้วก็ผมเพิ่งเฉือนตรงนี้ไปนะครับ เฉือนแผลมันบอกเขาบอกจะทำให้รสชาติกล้วยดี นะครับ แล้วก็เครือนี้เครือนี้ก็จะยังเล็กอยู่ยังไม่ถึงกำหนดตัดนี่ประมาณแปดสิบวันได้ นะครับ ส่วนเครือนี้กำลังเริ่ม โตขึ้นเห็นไหมฮะเมื่อก่อนยังเล็กๆอยู่นะครับ อัปเดตให้ดูนะฮะ แล้วก็เครือนี้ อันนี้ก็หกหวีเหมือนกันดูนะครับเพื่อนๆใหญ่บิ๊กนะฮะ นี่คือกาบขาวเพชรบุรีนะครับ ครับ แต่ยังไม่ตัดนะครับ ให้ดูอัปเดตให้ดูความคืบหน้านะครับ ว่าก็เพื่อที่ว่าจะมาเชิญชวนเพื่อนๆนะครับ ให้มาทำเกษตร ในคอนเซปต์ ทำน้อยได้มากหรือเขาเรียกว่าภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า intensive farming นะฮะก็คือการทำเกษตรแบบปราณีตนะครับซึ่งล่าสุดเนี่ยผมได้ออกแบบการปลูกแบบใหม่เนี่ยนะครับไร่หนึ่งจะสามารถปลูกได้ถึง หนึ่งพัน กับแปดต้นเพื่อนๆบางคนอาจจะไม่เชื่อนะครับเดี๋ยวมาคอยติดตามนะครับเดี๋ยวจะทำแปลงตัวอย่างให้ดู แล้วก็มีเกษตรกรที่สนใจ เข้าติดต่อเข้ามาแล้วสามรายนะครับ ก็จะมาทำให้ดูนี่ฮะ ที่ว่าการจัดการกล้วยเกรดส่งออกแล้วทำยังไงนี่ครับ <coughs> ไว้แม่ลูก ส่วนหน่อพวกเนี้ย เราจะยังไม่ขุดไปใช้เราเฉือนให้ไก่ให้หมูอะไรเงี้ยนะครับ ข้อดีนะฮะเราจะไว้แม่ลูกอย่างนี้นะครับ เพราะว่าเราปลูกระยะก็ค่อนข้างชิด ก็ไม่ชิดมากนะครับ ที่คำนวณว่าได้พัน อ่า กับแปดต้นเนี่ย เราปลูกระยะที่ สามจุดห้า เมตรนะครับ สามจุดห้า เมตร แบบสลับฟันปลานะครับสามก็คือสามเมตรห้าสิบโดยหนึ่งกลุ่มหลุมเนี่ย มีประมาณหกต้น แต่ต้องใช้เพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อนะครับ จะได้โตเท่ากัน แล้วก็มีการเติม อ่าออกซิอ่าเติมอินทรีย์วัตถุลงในดิน นะครับ แล้วก็ อ่า ปุ๋ยคอกอย่างนี้ครับขี้วัวอย่างนี้นะครับ แล้วก็ฉีดด้วยจุลินทรีย์เป๊ปแล้วก็ ตายพลายเราก็แก้ไขได้นะครับ โดยใช้ ปุ๋ยน้ำใบเฟิร์นซึ่งเป็นนวัตกรรมนะครับ ที่เรามีอยู่ในมือคือว่าสามารถกำจัดเชื้อราโดยจะเป็นลักษณะปุ๋ยอินทรีย์เป็นองค์ประกอบพวกสารโพลิเมอร์ แล้วมันเขาจะไปเข้าไปตัดวงจรใน โครงสร้างโปรตีนของแบคทีเรียนะครับทำให้แบคทีเรียตายนะครับหรือเชื้อราตายนะครับ ยังไงก็จะมาอัปเดตให้ดู ทีนี้ ที่ว่าตายพลายนะครับเพื่อนๆว่าเอาอยู่ยังไง นะฮะเดี๋ยวจะให้ดูหน่อยหนึ่งนะครับ เนี่ยอย่างต้นนี้เหลือง แต่ลดไปแล้วสองรอบนี้เริ่มจะนิ่งแล้ว นะครับ ยอดยังอยู่เห็นไหมฮะ ยอดเริ่มจะอยู่แล้วทีนี้ต้นที่หายมาดูนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูต้นที่หาย ต้นที่เป็นและหายเนี่ยฮะ เพื่อนๆดูนะครับ ไม่ได้โม้เรามีปุ๋ยเราตายพายอยู่นี่ครับ เห็นไหมฮะใบยังเหลืองๆอยู่ แต่ยอดนิ่งแล้วนะครับ ส่วนต้นนี้ หายแล้วนะครับต้นนี้เมื่อก่อนก็เหลืองเหมือนกันแต่เพื่อนผมยังไม่ได้ตัดใบแห้งออกเพื่อที่ไว้ให้ดู ส่วนต้นที่เป็นต้นแรกเนี่ยฮะ ที่ว่าเป็น ตายพายดูนะครับ ลำต้นแตกหมด นะแล้วเราใช้ปุ๋ยใบเฟิร์นไป ตอนนี้ยอดเดินแล้วครับเพื่อนๆเนี่ยครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่ให้ดูแค่นี้ประมาณว่าอัปเดตให้ดูว่า อ่าเนี่ย อ่า ลูกกล้วยอายุเก้าสิบวันโตขนาดไหนแล้วก็ให้ดูฮะดูต้นเนี้ย ใหญ่ไหมครับเพื่อนๆนี่ระยะไม่น่าจะประมาณสองเมตรด้วยซ้ำแต่นี่ปลูกข้างฝรั่ง สังเกตไหมเราเริ่มเลี้ยงหน่อแล้ว นี่ฮะ เห็นไหมฮะเริ่มเลี้ยงหน่อ เอาหน่อชิดต้นแม่ เห็นไหมครับ ต้นนี้ใหญ่มากนะครับเพื่อนๆต้นสมบูรณ์ขนาดนี้น่าจะมีประมาณสิบสามหวี รวมตีนเต่านะครับ อย่างเครือนี้ นะครับ เครือนี้มีสิบสองนะครับ แต่ตัวนี้ทดลองเอาไว้สองดู อ่าหมายถึงว่าลบสองดูนะครับนี่เหลืออยู่ทั้งหมด อ่ายังไม่ได้เด็ดไอ้เกสรนะครับเพราะว่ามันสูงไม่มีบันได ดูนะครับมีเอาไว้เหลือกี่อันหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเหลือเก้าหวีครับ เก้าหวีใหญ่เพื่อนๆคิดดูแล้วกันครับถ้ามันโตขึ้นนะฮะ เนี่ยก็ทำสัญลักษณ์ไว้ เอาเชือกฟางมัดไว้นะครับ แล้วก็เนี่ยดูนะครับ นี่คือหน่อที่เริ่มเลี้ยง นะครับ ก็มาอัปเดตให้เพื่อนๆดูนะฮะ เนี่ยอย่างต้นนี้เราก็เริ่มเลี้ยงหน่อนะครับ ก็สุดท้ายก็อยากจะเชิญชวนเพื่อนๆว่าปลูกกล้วยน้ำว้าไม่ต้องห่วงนะครับ เรามี ปุ๋ย มีตัวออร์แกนิกเป็นที่เป็นอินทรีย์ที่สามารถฆ่าเชื้อรานะครับ เพราะว่าโรคตายพลายมันเกิดจากอะไรฮะ มันเกิดจากเชื้อราที่ชื่อว่า Fusarium oxysporum หรือบางทีเขาเรียกว่า อ่า Panama disease นะครับ หรือบางทีก็เรียกว่า อ่า Fusarium wilt อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ฉะนั้นเนี่ย ก็เลยจะจะมาชวนเชิญเพื่อนๆว่า มาทำเกษตรแบบฟื้นฟูนะครับ ก็คำว่าเกษตรแบบฟื้นฟูคือว่าเราจะให้จุลินคืนชีพให้ดิน ให้ดินมีชีวิตเหมือนอย่างแปลงฝรั่งนี่ฮะ เรายังไม่ตัดหญ้าเราไว้หญ้าใช่ไหมครับ แต่เดี๋ยวมันสูงอีกสักหน่อยก็จะตัดแล้ว นะครับ แล้วดินดีมากนะครับเพื่อนๆจากเมื่อก่อนที่เป็นดินเหนียวเนี่ยยกตัวอย่างให้ดูว่า เราทำเกษตรแบบ อินทรีย์แล้วก็ฟื้นฟูมันดียังไงนะครับ และที่สำคัญนะครับ มันจะช่วยในเรื่องของ อ่าจุลินทรีย์เนี่ยมันจะสามารถตรึงคาร์บอนไดออกไซด์ด้วย เพราะว่าคาร์บอนไดออกไซด์เป็นอาหารของจุลินทรีย์ ไปอยู่ในโครงสร้างของเขานะครับ เอ้ยตัวคาร์บอนพูดผิดนะครับ ฉะนั้นมันสามารถตรึงคาร์บอนได้ การทำเกษตรแบบฟื้นฟู ฉะนั้นก็ฝากเพื่อนๆว่าการทำเกษตรแบบ ฟื้นฟูหรือว่าเขาที่ภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า regenerative agriculture เลยนะครับ ควบคู่กับหลักการทำพืชแบบปราณีตหรือที่เรียกว่า intensive farming หรือผมจะใช้ศัพท์ เวลาต่อไปจะสื่อสารก็คือว่า high density farming ก็หมายความว่าปลูกพืชในปริมาณที่เยอะในพื้นที่จำกัด แต่เยอะแบบมีนัยสำคัญนะครับ ไม่ใช่ว่ารกทึบ มีลมนะฮะคำนวณวิเคราะห์ดูแล้ว มีช่องแสงมีลมพอนะครับ อากาศถ่ายเทนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ มาอัปเดตให้ดู ประมาณนี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ